สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณป้อม คนมองข่าว ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในชุมชน YouTube โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า สวัสดีจำเลย คุณอ่านออก สะกดทุกคำได้ถูกต้อง ตีความหมาย ชัดเจนดีใช่ไหม ผมต้องการบอกย้ำถึงคุณ ให้ชื่นใจ ยินดีกับความจริงที่คุณจะได้รับ ในวันข้างหน้าที่จะเป็นไป โดยบริสุทธิ์ ยุติธรรม ขาวสะอาด ไร้ข้อกังขา ในผลลัพธ์ที่คุณเรียกร้องมาโดยตลอด ความยุติธรรมครับจำเลย คุณเห็นอะไรในข้อความภาพนั่นบ้างล่ะ ผมเชื่อว่า คนที่เรียกหาความยุติธรรม ทุกคนต้องยินดีในสิ่งนี้ แล้วคุณล่ะ รู้สึกดีใจบ้างไหม ทำสีหน้าแววตาของคุณให้ดูดี สมกับสิ่งที่คุณจะได้รับหน่อยสิ ทุกอำนาจในชั้นศาลสถิต ยุติธรรม จะมอบความสมควรแก่การกระทำของคุณด้วยความกระจ่างแจ้ง ผลลัพธ์คือ กรรมที่คุณกระทำครับจำเลย สิ่งที่ควรทราบครับจำเลย การสืบพยานมีการบันทึก คำเบิกความพยานโดยใช้วิธีการบันทึกลงในวัตถุ ซึ่งสามารถถ่ายทอดออกเป็นภาพและเสียง สามารถตรวจสอบความถูกต้องของการบันทึกได้ โดยศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา จะใช้การบันทึกนี้ประกอบการพิจารณาคดีด้วย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เห็นด้วยกับการนำเสนอข้อมูลที่เป็นข้อบังคับของประธานศาลฎีกาอย่างยิ่งค่ะยอมรับการจัดเต็มจัดหนักทุกประเด็น เต็มพิกัดความหนาแน่นค่ะ คำสั่งศาลศักดิ์สิทธิ์ค่ะทุกคนต้องทำตามนะคะจำเลยเข้ามาสิเข้ามาอ่านความจริงทั้งนั้นจำเลย ทำอะไรไว้รู้ดี ทรมานไหมล่ะตอนนี้ ดูหน้าตาหมองคล้ำณช่วงนี้ใกล้หมดเวลาตีหน้าเศร้า เล่าความเท็จ มันตันหมดแล้วจำเลย เป็นอะไรที่ดีงามสุดพรั่งครับ กรรมโดยชอบธรรมกับที่คุณได้กระทำไว้นะจำเลยคุณได้สิทธินั้นแล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ยอมปริปากสารภาพก็ตามขาวสะอาดมากค่ะคุณป้อม ความยุติธรรมคือสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝัน สมัยเป็นเกอร์กับหมอฟิต จำเลยที่หนึ่งเคยตั้งรางวัล ให้คนที่มีเบาะแส มีหลักฐาน มันช่างกล้าหน้าด้านจริงๆจำเลยยังเล่นละครทุกวัน ใครที่ว่าแน่ มาแข่งขันทำความดีกับลุงคนนี้ไหมล่ะ มันนี่สุดๆมันสร้างโลกของมันขึ้นมาอีกหนึ่งใบ ในนั้นมีแต่สาวกมากมาย ล้อมรอบคนดีมีคุณธรรมอย่างมัน ทำอะไรก็อ้างบุญอ้างความดี ทั้งที่เงินคนอื่นทั้งนั้น ไม่ได้สำนึก ในสิ่งที่ทำแม้แต่น้อยนิด ไหวไหมจ้าจำเลยสู้สู้ สู้กับความจริงว่าแต่จะเอาชนะความจริงได้หรือเปล่าจ๊ะ คิดสิคิด ทุกคลิปของคุณป้อม ผมจะส่งให้พี่ชายผมอ่านและจะได้ตาสว่างบ้าง แกพนันกับผมว่าจำเลยไม่ได้ทำพ่อเด็กทำ เหตุผลแกบอกว่าพ่อเด็กติดยาผมนี่สุดๆที่จะพูดทั้งพูดทั้งอธิบายเหตุผล แกก็ยังมีความคิดของแกแบบนั้น ผมนี่อึ้งเลยแกฉลาดหลายเรื่องแต่ทำไมแกมองคนไม่ออก เลยพยายามป้อนข้อมูลของคุณป้อมให้แกอ่าน แต่นะไม่รู้จะตาสว่างได้ตอนไหน ไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่ยังมีคนไปเชื่อจำเลยอีกมากมาย ดีงามครบถ้วนสมบูรณ์กระจ่างแจ้งทุกถ้อยคำ ความจริงในบทความพิฆาตจิต ชอบมากครับติดตามตลอดครับ ถึงตรงนี้แล้วตาพราขาสั่นไหม ใครก็ไม่รักผม ขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ถูกใจเราแล้ว ถูกใจเขาไหม อยากรู้ฮ่าฮ่าฮ่า ยอดเยี่ยมครับแอด นำเสนอข้อมูลได้เด็ดมาก หนาวไหมจ๊ะหน้ามน สงสารจำเลยอ่ะ ได้เวลาทานข้าวแล้ว ถ้าแวะมาดูจะทานข้าวลงไหม ดอกนี้เรียก ตอกฝาโลงกันผีพรางตัว อุ่นใจ ยิ่งขึ้นไปอีก จำเลยหนีอะไรก็หนีได้แต่หนีเวรกรรมไม่พ้นหรอกครับ อย่าเครียดครับจำเลย สบายสบาย ยืนตรงให้อยู่ตามคำแนะนำของแอดก็พอ คุณบอกคุณบริสุทธิ์มาตลอดไม่ใช่เหรอ ข้อมูลตอบโจทย์มากค่ะแอดสุดยอดมาก กราบกระบวนการพิจารณาคดีของศาลค่ะ งานนี้มีเยี่ยวแตกครับ ข้อมูลสุดยอดเลยครับ จำเลยคุณเห็นหรือยังว่าสังคมคนดีๆเขามีคำแนะนำให้คุณกันมาโดยตลอดเพื่อให้คุณได้เตรียมตัวเตรียมใจ ไปพิสูจน์ความจริงในกระบวนการชั้นศาล กับสำนวนฟ้องในคดีที่แน่นไปด้วยพยานหลักฐาน ที่เป็นตัวบ่งชี้ มาอย่างที่ตัวคุณ ที่เป็นจำเลยในคดี ทำยังไงครับเพราะสิ่งที่คุณต้องต่อสู้ในครั้งนี้ มันจะมีผลต่อไปอีกในชั้นอุทธรณ์และฎีกา ไหวไหมครับจำเลย จำเลยตัวผู้ถ้าได้เข้ามาอ่านบทความนี้ หนาวไส้แน่ๆเลยค่ะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะจำเลยไม่กล้าเข้ามาอ่านหรอกค่ะกลัวช็อก อุ่นจนหนาวแน่นอนค่ะแอด เก็บทรงให้อยู่เถอะนะ พ่อมหาจำเลย นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ